Horned man thing wasn't such a great idea.
รูเธอ อยู่ไหนเลิกเล่นตลกแล้วฉันเริ่มคิดว่ามนุษย์มีเขาเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก เริ่มชักจะแปลกๆกันแล้วนะครับ เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม i hate this place นะครับ ก็ตอนแรกเรามากัน 2 คนนะครับเพื่อจะมาท้าทายปีศาจหรือเรียกปีศาจอะไรนี่แหละฮะ คนที่ชื่อรูก็ได้หายตัวไปนะครับ ก็เหลือแค่เรา แล้วประเด็นเจ๊แกจะ เล่นซ่อนแอบหรือเล่นอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เขาหายไปยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เราต้องไปตามหาความจริงกันซะแล้ว ตอนแรกผมรู้กันนะผมได้ไม้เบสบอลกับไฟฉายมาได้ไงนะก็ โอเค นี่มีของในฟาร์มนะฮะ เป็นถั่วกระป๋อง แล้วก็ มีน้ำเปล่าครับ โอเค เก็บไป แล้วก็มี โอ้โห เศษผ้าเป็น ผ้าชีริ้วฮะ แล้วก็เป็นอาหารว่างนะครับ ไม่เป็น snack มีกระป๋องเปล่า โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย อันนี้ map หรือเปล่า สีฟ้า อ๋อ เป็น blueprint bandage <laughs> เนื้อเป็นแผนที่ฮะ แคมป์ไฟ อ๋อ แคมป์ไฟทำอาหาร แล้วก็สามารถ craft ของน้ำคือ craft bandage ที่เราได้มาเมื่อกี้ bandage รู้สึกจะใช้น้ำในการ craft นะ ก็ craft มาโลดฮะ อุตส่าห์เจอแล้วรู้สึกว่าตัวเกมจะไม่สอนอะไรเลยนะ งั้นกูเราต้องเรียนรู้เองใช่ไหม อุ้ย ไปไหนอะ อุ้ย สะพานขาด เอ้า โอ้โห น้ำเยอะ น้ำได้ครับอะไรหรือเปล่า แป๊บนึง มีโน้ต มี map แล้วก็มี quest นะฮะ ฝันร้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โห ชื่อ quest ช่วยหาคำตอบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่อ๋อ ตามหารู โอเค อันนี้น่าจะเป็น quest ใหญ่เลยไหมไอ้ ตามหาความจริงเกี่ยวกับแม่ อันนี้เราต้องตามหารูก่อนนะ เพราะว่ารูไปไหนก็ไม่รู้ โอเค มีไม้เบสบอลกับไฟฉายอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ
Looks like we're not in Kansas anymore.
เดินในป่า อันเงียบสงบ
Fuck, Lou. What have we done?
ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้อยู่ใน แคนซันแล้วสินะ คือที่ไหนครับนี่ <laughs> ตูอยู่ที่ไหนตูยังไม่รู้เลย นี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วตรงนี้มีหนึ่งที่ด้วย เหมือนเป็นป่าสยองนะฮะ ตูไปละ โอ้ยแล้ว อะไรเกลื่อนนะฮะ <laughs> ใครทำน้ำแดงหกบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ทุบได้ป่ะ อ้าว ทุบได้ เก็บดีครับ มีไม้ด้วย มา ทุบไปฝั่งนู้นดิเจ๊ มีตะปู โอเคผมครับ ทุบหลังไม้ก็ได้ไม้อะนะ ถ้าทุบหลังไม้ได้อย่างอื่นมันคงไม่ใช่แล้ว อุ้ย
Hell, what is this place?
ทุบก่อนนี่หลังไม้ โอ้โหเว้ย ที่นี่มันชักจะแหม่งๆนะ ระวังระวังอะไร แค่เสียงก็น่ากลัวแล้ว แค่เสียงก็ไม่น่าเข้าแล้ว โอเค ไม่เข้าก็ไม่ได้ฮะ มีใครรออยู่วะเนี่ย
Hello, Elena. It's not.
สวัสดีเอเลน่ายินดีที่ได้พบคุณในที่สุด คุณ รู้จักชื่อฉันได้ยังไง
And how do you know my name?
ใครบ้างที่จะไม่เป็น แบบนั้น
I've heard that one before.
ก็คงเป็นเด็กสาวที่พ่อแม่ของเธอ เสนอภรรยาให้กับชายที่มีเขา นั่นแหละ
If you got some.
ถ้าคุณมีอะไรที่มีประโยชน์ จะบอกฉันก็พูดออกมาสิ
Rude on here.
เสียมารยาทฉันคิดว่าคุณคงต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนของคุณดูเหมือนจะหลงทาง ตอนนี้ฉันเห็นเธออยู่ที่นี่
You've seen Lou?
คุณเห็นลูนไหม
She went deep or something else does.
เธอเข้าไปลึก กว่าเดิมนะ ทางด้านขวา ฉันแนะนำให้คุณหาเธอให้เจอก่อนที่สิ่งอื่นจะมาเจอเธอเสียก่อน
My name's
ผมชื่ออดัมนะ
Well, you.
อ๋อ คุณรู้จักชื่อฉันอยู่แล้วนี่นะ ฉันต้องไปแล้วแหละ เขาบอกว่าทางขวาใช่ไหม ทางขวาทางไหน อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค <laughs> ผมเห็นกล่องว่ะ จำชื่อไว้ก็แล้วกันนะเขาชื่ออดัมนะ ถ้าผมลืมก็ขอไปแล้วกัน อันนี้ไม่น่าจะไปได้ ทุบให้หมดนะ อันไหนที่เราสามารถทุบได้
Lou?
quest เปลี่ยนอีกแล้วครับ โอเค
Lou? Is anyone there?
เรียกหาชื่อเขาอยู่ได้ครับ ใช้กุญแจ เดี๋ยว ตอนนี้มันมีขีดอยู่3ขีด มี SP แล้วก็ ST นี่น่าเป็น Stamina ครับ ไอ้ข้างล่างนี้ FB นี่คืออะไร <laughs> หลอดอาหารหรือหลอดความเหนื่อยล้าหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ถ้าสมมติเราตีก็คือ ใช้ stamina ในการตีนะครับ สรุปแล้ว อันนี้ก็ใช้กุญแจ นี่คืออะไร โอ้ เป็นแผนที่ หมายที่เราต้องไปคือตรงไหนวะเนี่ย อันนี้คือบ่งบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะครับ คือเราต้องไปข้างบนใช่ไหมตรงจุดกากบาท โอเค น่าจะประมาณนั้นครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยมาเดินดูแผนที่ใหม่แล้วกัน <laughs> โอ้ย โอเค นั่งไปครับ อย่างน้อยเราก็ มีทางไปแล้วนะ
Great. Power's out. Let's see if I can fix.
โอเค ต้องไปหาเครื่องซ่อมไฟนะครับ ไฟดับ โอ้โห ตูไม่อยากเปิดไฟเลย แค่คิดก็สยองแล้ว ไม่เปิดไฟอีกก็ เฮ้ย มีกล่องครับ เป็นกระป๋องเปล่าแล้วก็ ถั่วครับ ถั่ว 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 กินแล้วตามไม่ถั่วนะ โอเค เฮ้ย quest เปลี่ยนกับอะไรเปลี่ยน เยอะแยะเลยวะ นี่ scrap แบตเตอรี่เหรอ โอเค เก็บไปหมดฮะ เก็บไปหมด อันนี้มันล็อก เอาทางไปอ่ะ โอ้ ตรงนี้ไปได้ปะ บอกเลยฮะ คือเกมที่มันมองแบบ ไม่ทั่วถึงอ่ะ ก็คือต้องเดิน ชิดกำแพงดูเอา <laughs> ไม่งั้นมองไม่เห็น นี่อะไรวะเนี่ย gunpowder โอเคขอบคุณครับ ของดีแต่ยังไม่มีปืนใช้ <laughs> อ๋อนี่ไงเครื่องปั่นไฟโอเคเจอแล้วครับ เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อน เงี้ย แก๊กแก๊กเรียบร้อย อุ้ย อย่านะมึงอย่าเล่นทีเผลอนะเพื่อน เมื่อกี้น่าจะเป็นเขาเรียกภาพลวงตาหรือโฮโลแกรมอะไรเนี่ยฮะเพื่อหลอกลวงเราเดี๋ยวทำไมหลอดเขียวผมลดลงเรื่อยๆอะ หรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแป๊บนึง คือผมมีที่เก็บของไหม อันนี้ quest โอเค quest เราเปลี่ยนแล้วก็คือ เปิดใช้พลังงานนะฮะแล้วก็ quest ต่อไปก็น่าจะมองหาทางออก แล้วก็ตามหารูน โน้ตเหรอผมไม่มีที่ craft ใช่ไหมแล้วผมกิน โอ้นี่ไงข้างล่างฮะ1 2อันนี้เป็นเน็ตน่าจะช่วยฮิวนะฮะ แล้วมันไม่มีคุณสมบัติบอกเลยว่า <laughs> มันช่วยอะไรบ้างอะ โอ้โหกระเป๋ากดไอได้ไหมเอ้ยนี่ไงกดไอได้ กดแท็บนี่คือดูข้างๆ กดไอเป็นกระเป๋า อันนี้บูปินอ๋อสามารถคราฟจากตรงนี้ได้ ไม่ใช่อันนี้เป็นบูปิน นี่ไอเทม อันนี้ฟื้นฟูความอิ่มนะฮะ50หน่วย ความอิ่มหมอน่าจะเป็นไอตัว FD นะฮะเป็น อาหาร แล้วก็ไออาหารว่างที่เป็น snack นี่คือ คืนความอิ่มเฉยๆหรอ น้ำไม่มีอะไรใช่ไหม คือน้ำใช้สำหรับปรุงอาหารแล้วก็ให้อาหารสัตว์นะฮะ ปรุงอาหารด้วย แล้วผมเอามาค้ำแบนเดจ <laughs> โอเคอันนี้ฟื้นอาหารใช่ไหมเดี๋ยวลองกินที่นี่ได้ไหมไม่ได้ครับ กินดูก่อนเพิ่มไหม เฮ้ยเพิ่มมาเพิ่มคือหลอดเขียว คือเราต้องกินอาหารด้วยนะฮะ โอเค เอาไอ้เปิดประตูใช่ไหมประตูตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ตรงมีไม้เบสบอลนะเพื่อนอุ้ยตรงนี้เหรออุ้ย พี่อดัมพี่ช่วยแบบมาแบบ ให้สู้ไม่เสียงเลยตูเดินมาตูตกใจ ต้องคุยพี่แกใช่ไหม นี่ก็ไปได้ครับอุ้ยต้องคุยพี่แกก่อนวะ เอาคุณอีกแล้วเหรอผมมาทุกครั้งเลยนะ มีบรรยากาศมันน่าขนลุกจริงๆเหรอ
Where
ที่ใดมีความเงียบที่นั่นก็จะมีผู้ที่ตั้งใจฟังด้วย
Okay.
โอเคคลุมเครือและชวนให้รู้สึกไม่สบายใจ คุณเห็นรูไหม
She passed.
เธอผ่านมาทางนี้คนที่อาศัยอยู่ตรงนี้สังเกตเห็นเธอเช่นเดียวกับที่พวกเขาสังเกตเห็นคุณเหมือนกัน
The ones who
คนที่เดี๋ยวก่อนนะ คุณหมายความว่ายังไง สังเกตเห็นเหรอ
They do not see.
พวกเขาไม่เห็นแต่พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของคุณ เท้าบูท เสียงหายใจความตื่นตระหนก เกิดชั่วในพริบตา
So they're
ถึงพวกเขาจะตาบอดแต่พวกเขาก็ยังได้ยินเสียงเข้าใจไหม
Sound rumbled.
เสียงเปรียบเสมือนแสงลิบหลีในความมืด เดินอย่างแผ่วเบาหมอบต่ำแล้วคุณจะได้กลายเป็นเสียงที่กระซิบ วิ่งเร็วแล้วคุณจะกลายเป็นเสียงที่ ก้อง
So
งั้นก็ต้องนั่งย่อตัวสิ และห้ามวิ่งเยี่ยมไปเลย
Go, you died so early.
ไปเลยเอเล นา ระวังตัวด้วยคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายหากคุณเสียชีวิตก่อนวัยควร
How encouraging.
ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือ เกิน
I'm not trying to.
ฉันไม่ตั้งใจจะให้กำลังใจนะแต่ ฉันพูดด้วยความเป็นจริงขอให้โชคดี โชคดีกับผีอะไรสิพี่ <laughs> โอ้โห ก็คือตรงนี้ก็สอนรู้ว่าคือห้ามวิ่งนะฮะ เหมือนซิว่าเขาจะได้ยินเสียงอะไรเราแป๊บนึงคือผม ไม่อยากไปทางนี้มันเหมือนวังเวง <laughs> ผมขอไปดูประตูเล็กก่อนแล้วกันนะฮะ มีอะไรบ้างอันนี้เป็นห้องเก็บของอุ้ย เฮ้ย ดีนะที่เราผ่านมาครับ gunpowder โอเคกระสุนปืนพกแต่เราไม่มีปืน นี่ก็ ฟาดเหมือนเดิมฮะ เก็บเศษไม้ไปไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นทีวี น่าจะรบกวนทูนะเดี๋ยวไว้ก่อน นี่ครับเก็บให้หมด scrap แล้วก็แผ่นเหล็กโอเคผมครับ แผ่นเน็ตอันนี้ อ๋อขวดน้ำใช่ไหมยินเสียงเมื่อกี้ โอเคตรงนี้หมดแล้วฮะ แล้วก็เหลือทีวีที่ผมจะกดดูได้เหรอ โอ้เป็น save มันทำให้นึกถึง Resident Evil เลยฮะ <laughs> อันนั้นจะ save ในตัวพิมพ์ดีดใช่ไหมพิมพ์ดีดในยุคเก่าอันนี้รู้สึกจะ save ใน เครื่องเล่นเทปหรือเปล่านะเสียงมัน จี๊ดจี๊ดจ้าจ้ายังไงก็ไม่รู้อะโอเคอย่างน้อยผมก็ได้ save นะ มาเราต้องหาพื้นที่ save เอาละพี่อดัมขอบคุณแล้วกันนะที่บอกผม อันนี้เหมือนจะให้ผมย่องตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวสมมติเราเดินก็คือมันจะ ฮะอุ้ยตัวว่าแล้ว เฮ้ย โอ้ <laughs> ตัวน่าจะเชื่อเขาตั้งแต่แรก <laughs> โอ้จะมีเสียงไอ้พวกนี้ใช่ไหม เย็ดเคเลือดลดไป20เลย ไม่เมื่อกี้ผมนึกว่าโดนจับแล้วคือจะหายไปเลยนะแบบตุยไปเลยอะ <laughs> เกือบแล้ว โอ้ยถ้าเจอไอ้กลุ่มก้อนแดงๆนั้น ต้องย่องไปนะฮะ ไม่ย่องก็สู้อ่ะแต่ถ้ามีปืนก็ดีนะครับอันนี้น่าจะมีพยาบาล รหัสอีกแล้ว โอเคปืนพกของครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาได้ยินเสียงไหม <laughs> โอ้เดี๋ยวอันนี้ ยา อันนี้ไงรหัสฮะ ได้ใช่ไหมกด R ไม่ไปเฮ้ย ผมต้องไปเอาละ <laughs> เราจะเหลือโอ้เป็นปืนโอเค รหัสง่ายๆอย่างนี้ รู้สึกจะเป็นปืนรีโวลเวอร์ขนาดเล็กนะฮะ damage ก็ ต่ำมากเลยนะแต่ก็โอเคเอาไว้ใช้ครับ <laughs> ผมเปลี่ยนปืนยังไง กดเลข1เลข2เอาไม่ใช่ดิเลข1เลข2เปลี่ยนนี้ เปลี่ยนปืนก็คือ ยังไงอะแล้วผมใช้ไม้เบสบอลยังไงคืออันนี้ผมยิงได้เลยใช่ไหม reload ก่อน reload ไม่ได้ <laughs> แป๊บนึงนะ ถ้าผมอ๋อปืนมันต้องเล็งก่อนใช่ไหมไม้เบสบอลคือตีได้เลยโอเค ปืนต้องเล็งก่อน ไปครับย่อไป ย่องไปย่องไปโอ้โหบอกเลยว่าอย่าครับตำรวจพวกนี้จับได้นี่ตุยผมยิงได้เลยไหม ไม่ดีกว่าอุ้ย stealth kill ได้เปล่า ผมมีมีดไหมรู้สึกตอนนั้นเราจะเอามีดเฉือนนี้ได้ ไม่ได้หรอ อุ้ยเดี๋ยว เอาอันนี้แอลกอฮอล์ <laughs> ชิบหายเลยกูนึกว่า stealth kill ได้ ลุงงี้เอาไม้เบสบอลฟาดแล้วก็จบอะฮะเมื่อกี้โอเคนี้หมดละ วิ่งได้วิ่งได้ เฮ้ยมันเป็นระเบิดด้วยนะ ระเบิดตะปูนะฮะใช้ในกระป๋องเหรอกระป๋องเปล่าเฮ้ยกระป๋องเปล่าเราได้ไปค้าเป็นระเบิดได้นะครับ โอเค
Oh, hell.
เงียบเหรอ ตูต้องย่องอีกไหมนี่ โอ้โหเอาเร็วครับ ย่องอย่างเดียวตรงนี้ ห้ามวิ่ง ถ้าวิ่งนี่คุณโดน เฮ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไรเมื่อกี้ โอ้หอยทากโอ้ห้ามเหยียบไอ้พวกนี้ด้วย อย่านะพวกทูยิงนะ ผมว่าฝั่งนี้น่าจะมีของเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่กล้าเดินกลับไปว่ะ ไม่มี <laughs> ตูเดินมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเลื่อนลง60ขอ โอเคใช้ ไม่เดี๋ยวคือกดสเปคก่อน นี่ไงพันละเฮ้ยได้95เฮ้ยเจออาดัม ตรงนี้มีอะไรครับโอเค อันนี้แมปเหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วครับแต่ว่าไอ้ตรงกากบาทนี่รู้สึกจะเป็น ทางที่มันทางตันนะ นี่ตรงนี้ครับ ก็แสดงว่ามันไปบ่ได้ก็คือต้องไปทางอื่น ผมต้องคุยกับพี่แกก่อนเนี่ย
What remains of it.
ประตูส่วนใหญ่เปิดด้วยกุญแจบางแห่งเปิดด้วยใจและความศรัทธาหรือที่หลงเหลืออยู่จากความศรัทธานั้น
How did you?
คุณทำยังไงอ่ะคุณอาศัยอยู่ในกำแพงหรืออะไรทำนองนั้นเหรอ
I've seen.
ฉันเห็นคุณขีดเขียนอะไรบางอย่างสมุดสเก็ตของคุณเหรอ กระดาษนั้นแห่งความทรงจำอาจจะเป็น ที่มีประโยชน์
When
เมื่อความสับสนกัดกินความคิดของคุณในสมองนั่นสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ จงแน่ใจว่ามันอยู่ที่นั่น
Why are you even here?
แล้วคุณมาที่นี่ทำไมกัน
Keep going.
สู้ต่อไปนะเอเลนาใกล้ถึงจุดจบแล้ว อ๋อใกล้แล้ว <laughs> อันนี้ตูไม่คิดว่ามันจะถึงง่ายๆเลยอู้เดี๋ยว ตอนนี้ อาหารหมดโอเค กินถั่วนะครับ กินอีกกินอีกเอ้าไม่ใช่หมดแล้ว โอเคอาหารว่างแล้วกันนะครับอันนี้อาจจะรีนิดนึงเฮ้ยนี่อู้เตเอ้ยอาหารว่างเต็มเลยเหรอ โอเคไปครับลุยกันต่อ มา มีหีบด้วยมีหีบด้วยทีหน้าที่เปิดแล้วไม่เจออะไร <laughs> ถ้าเปิดแล้วเจอนี่สวยเลย อ๋อเป็นผ้าโอเคไฟเบอร์ กระสุนขอบคุณครับ ได้กระสุนเพิ่มแล้วเฮ้ย อันนี้ ถ้าเป็นสีแดงๆนี้เราต้องย่อนะครับ อันนี้อะไรวะมีของครับโอเค เจอแอลกอฮอล์เอ๊ะโอเคเดินได้ <laughs> ไม่ต้องย่องก็ได้โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นี่คืออะไร เราขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยอันนี้ที่ save ไหมที่ save ไหม ถ้าที่ save ผมจะดีใจมากเลย โอ้ยนี่หนืดมากเลยอะ เจอพยาบาล อันนี้เปิดได้ครับเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตูยังไม่อย่าเพิ่งเช็คกันนี้ก่อนมีที่ save ไหม ขอ save ก่อนขอ save ก่อนก่อนที่เราจะเดินไปไหนนะอ้าวไม่ใช่ดิเป็นโน้ตนะฮะ รายงานฉบับที่33893และถนนและกรมสะพานการทดลองในระยะสุดท้ายประสบความสำเร็จวัตถุเหล่านั้นทนทานต่อขั้นตอนการรวบรวม DNA ของมนุษย์มีเขาได้เป็นอย่างดีขออนุญาตขอเพิ่มเติมกำลังพลในที่จู่โจมได้หรือไม่มีนักศึกษาใหม่มาถึงคนหนึ่งดูเหมือนว่าจะมาจากแผนกเทคนิค เรากำลังทำงานต่อไปและไม่คาดว่าจะยุติชะงักใดๆพวกมนุษย์มีเขาเหรอเหมือนกับอดัมหรือเปล่าเขามีเขาเหมือนกันนะ ทดลองอะไรวันนี้ไม่ใช่ที่ save ตัวด้วยหาที่ save ก่อน เฮ้ยอันนี้เป็นบูปินระเบิดตะปูฮะโอเค ขอบคุณครับ มันก็แสดงว่าข้างหน้ามันต้องมีตัวอะไรแน่นอน มันต้องมีที่ craft ดิ ในตัวผม craft ไม่ได้นะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ใช่เลย ตรงนี้แหละใช่เลยที่ craft นี่ไงฮะ weapon item ระเบิดตะปูใช้ ผมว่าผมต้องเอาแล้ววะ <laughs> ผมว่าข้างหน้าต้องมีอะไรแน่นอน เอาสัก เหลือ gunpowder ไว้ craft กระสุนได้ไหม โอเค4ป๋องพอฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยกดเลข2นี่ครับมีป๋องเปล่ากับระเบิด เราสอยมันระเบิดนี่แหละแล้วไม่มีที่ save ให้ผมพร้อมหรือ <laughs> ถ้าผมไปเจออะไรดิผมซวยเลยนะต้องตามหาทีวีก่อน โอเคสวยก็สวยฮะมา สวัสดีครับ นี่ชักปืนรอเลยบอกดิ <laughs> ออกมาสิ แลบเหรอ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยย่อก่อนย่อก่อน นี่เครื่องปั่นไฟโอเคมีแลบ แบตเตอรี่เฮ้ยตรงนี้เราไปได้ หรือว่าตรงนี้เราไปไม่ได้วะ โอ้ยเดินเขาได้แต่หนืดว่ะ อยากไปเก็บไอ้ หีบอยู่นะ เผื่อจะมีอะไร ตรงนี้ไม่น่าจะทุบได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว ตูก็ยังไม่ได้ใช้เสียงเลย หรือว่าเขาใกล้มันเกินไป <laughs> มาแล้วก็ทุบมันซะ เล่นดีนักมาดิ แล้ว เฮ้ยบูปินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเป็น shotgun มาดิครับ สามารถคาบได้บอเฮ้ยกุญแจว่ะ กุญแจห้องไหน โอ้ผมไม่อยากเดินมั่ว <laughs> กลัวมันไปสุ่มๆคืออยากหาที่ save ก่อน เอ้าไอ้นี่มันเกิดอีกแล้วโห มันตุยไม่เป็นใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นทางลัดหรือเปล่าแบบทางอ้อมไอ้พวกเนี้ย ใช่ไหม ซ้ายขวาซ้ายโอเคมีพัดลม อย่ามือไปแหย่แน่ เสียเลยนะนั่น อ๋อใช่ครับ <laughs> เป็นทางเลี่ยงไอ้เมื่อกี้ เออ ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวนึงผมแวะไปดู shotgun ก่อนมัน craft ได้ไหม กลับมาได้ครับกลับมาได้กลับมาได้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย shotgun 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 craft ไงอะ เฮ้ยมีนะเฮ้ยใช้ไม้เองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ดีมา craft แล้วนะ เราจะได้มีปืนใช้เยอะๆแบบหลากหลายโอ้มีกระสุน <laughs> กระสุนแค่2นัดเหรอ เพิ่งได้มาเมื่อกี้โอเคเดี๋ยว save ไว้ก่อน เราจะไม่ใช้แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าถ้าไม่เจอแบบตัวแบบตึงๆจริง ไปครับนี่ผม อย่าพวกอย่า อันนี้ก็คืออุ้ย ตัวโดดลากแล้ว กะว่าจะมองไว้หีบเฉยๆนะฮะ โดนมันลากสวยซะเลย นี่ก็ได้ โอเค โอ้โหสีเลือดไปฟรีๆแล้ว แล้ววิ่งแบบหนืดๆด้วย <laughs> ผมว่าเราน่าจะเดินเหยียบไอ้สิ่งแดงเนี้ยไม่ได้นะครับถ้าเหยียบปุ๊บไอ้พวกนี้น่าจะรู้ตัวโอเคงั้น เราเดินอ้อมอ้อมเหมือนเดิม โอเคไอ้สีแดงๆนี้ก็ห้ามเหยียบอีกใช่มั้ย รู้น่ะรู้ ไม่ได้กินหรอกฮะ ก็แก๊ก เฮ้ย เอ้าไอ้ทางเดิมนี่ว่ะอ๋อลองกุญแจเปิดตรงนี้ โอเค เอ้ยเดี๋ยวผมจำได้ว่าที่ save มันอยู่ข้างหน้านี่ ก่อนที่เราจะไปต่อครับผมว่า ผมไม่แน่ใจกับภารกิจข้างหน้าของเรา นี่เราต้องแวะมา เนี่ยนี่นึกว่าโต๊ะครับเหมือนกันโอเค save สักนิดจะเป็นอะไรเล่า โอเค save แล้วก็ไปกันต่อครับ มา ต้องย่อด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเจอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเลี่ยงได้เลี่ยงกว่านะ เฮ้ยมีโน้ตเหรอ แป๊บนึง เรากดไม่ได้ เราไปดูโน้ตแล้วก่อน เอเลน่า อ๋อนี่ครับเราสามารถดูจากตรงนี้ได้ นี่ไงเขาจด ที่เอเลน่าเขียนไว้คือมันไม่มีตานะครับแล้วก็การฟังแล้วก็ คือห้ามส่งเสียง ชิมิ จะทำไงเนาะ มีโน้ตอันนี้ map แบบใหญ่เลยนี่ว่าเดี๋ยวฝั่งนั้นเดี๋ยวผมก็ไปแล้วกัน <laughs> ตอนนี้อาวุธผมยังไม่เยอะนะครับ ไม่อยากเสี่ยงสักเท่าไหร่
Hope you didn't end up in there, Carl.
เฮ้ยเดี๋ยว
Now I just gotta get out.
อะไรวะ โอ้โหตรงนี้ก็มีเสียงไอ้พวกนั้นอีกเหรอ อุ้ยมีจริงว่ะ อันนี้อ่ะโอเค เราจงฟังไว้ว่าไอ้พวกนี้มัน ฟังอย่างเดียวนะมันไม่มีดวงตรา เก็บของมาแล้วกัน โอ้โหฝั่งนี้อ๋ออยู่คนละฝั่งกันโอเค ยังไม่เห็นไฟใช่ไหม เสียดายมัน stealth kill ไม่ได้ดิเฮ้ยตรงนี้เปิดได้เหรอ นี่ดี เปิดและปิดปิดด้วย โอ้ยไอ้นี่โต๊ะครับ เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะบอกต้องเปิดประตูได้ด้วยอ่ะ อย่านะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงประตูเมื่อกี้ ของแท้อันตรายเลยนี่ โต๊ะครับอะไรได้บ้างนี่ ผมมีระเบิดกับปืนเหรอ ระเบิดตะปูมีเยอะโอเค gunpowder ก็ โอเคค้างไปก่อนนะเผื่อผมได้ใช้นะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ โอ้มันส่องทะลุข้างนอกไม่ได้ด้วย เฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ย มันเดินพ่นพ่านแถวๆนี้ว่ะ เจ๊ อยู่ในมาดิพวกอุ้ย เดินแค่บริเวณแถวนี้ครับ สำรวจพื้นที่เพื่อฟาร์มของก่อน แบตเตอรี่ทำอะไรวะ เอ้ยโอ้ข้างในก็มี ใจเย็นพวก มันไม่บอกวิธีฆ่าด้วยดิ ผมฆ่ามันยังไงวะ โอ้รหัส อะไรในนี้เอ่ยอะไรในนี้ ตูต้องหารหัสซะแล้ว อยากได้รหัสในนี้ปะ โอ้มันอยู่คนละห้องกัน <laughs> ไม่มีกระดาษโน้ตหรอ คำใบ้อะ รหัสอะไรวะ เฮ้ยมันอาจจะเป็นปืนหรือเปล่า โอ้แล้วตอนนี้ หาอาหารกินก่อน เต็มร้อยนะโอ้อาหารว่าง แล้วคือตอนนี้ โอ้ไม่มีอะไรให้กินแล้วเนี่ย หมดคือหมดนะนี่ เฮ้ยมึงอย่าส่งเสียงดิ นะ มันมีตัวหนึ่งที่มันเดินขึ้นมาฝั่งนี้ตลอดโอเคเดี๋ยวให้เขาเดินมานี่เราค่อย ย่องไปนู่นนะ ไอ้ฝั่งนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วไปย่องไป โอ้ยตรงนี้อีก เปิดไป แล้วก็ปิด โอ้ถ้าปิดก็คือไอ้นี่มันได้ยินเสียงด้วยนะ แต่เขาเปิดประตูไม่ได้นะครับ เฮ้ย อะไรวะ รอให้มันหยุดใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆพวก มันเดินเข้ามาเจอกับดัก มันหายไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้เป็นแก๊ส โอ้ย นะ โอเคอุ้ยเดี๋ยวปิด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  <laughs> โอ้เปิดแค่นี้มึงได้ยินนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้มีใครอยู่แล้วก็ไอ้นี่ อุ้ย มาทุกทีโดนทุกทีเอาจริงไม่อยากใช้ปืนนะเมื่อกี้กลัวนะมันได้ยิน <laughs> เฮ้ยนี่ไงรหัสนะ0451โอเค0451 04เอ้ยเราเขียนลงในกระดาษสเก็ตอยู่ใช่ไหม0451ใช่ไหมเขียนอยู่ใช่ไหมนี่ไงเขียนอยู่ไม่ต้องจำไม่ยากฮะ ผมว่าตรงนั้นอาจจะเป็นปืนใช้ค่ายพวกนี้ก็ได้ ฮ่าฮ่ามีทางออก ทางที่เลี่ยงอะ เหมือนใช้หลบไอ้นั่นอันนี้ผมโดนได้ไหมเนี่ย โอ้โดนโอ้โหโดนได้ <laughs> ตกใจหมด ไปพวกเดินไป ทางเมื่อกี้จำได้ว่าเอาไว้หลบไอ้พวกนี้ฮะ อันนั้นไปนู่นเรามานี่อันนี้ไปนู่นเราไปนู่น ไม่เห็นตู้หรอกไม่เห็นตู้หรอก ตู้เดินเงียบ0451โอเค <laughs> 0451เรียบร้อยอะไรเอ่ย โอ้ประตูลับ อันนี้เดินได้ไหม โอเคเดินได้ครับ ต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะ น่าจะมีเครื่องปั่นไฟ โอเคไม่มี <laughs> อันนี้ไม่มี อุ้ยเป็น เดี๋ยว โอ้โหมึงทำให้ตู้ตกใจเลย ไม่มี เลื่อยครับเลื่อยมือ
If I need a hand to get out.
มีระเบิดมือด้วยเมื่อกี้ เปิดระบบฮะโอ้มีที่ save ที่ save มันภาคภูมิใจ มันมีอะไรหรือเปล่าหมดแล้วเหรอ โอ้ตูต้องกลับแล้ว อันนี้รู้สึกเราจะเปิดระบบนะฮะระบบ ของที่นี่ โอเคงั้นผมขอ save ก่อนแล้วกันนะครับก่อน ที่เราจะไปกันต่อ นี่ save เพื่อความปลอดภัยเพราะว่า ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราก็แค่ย้อนกลับมาเท่านั้นนะแต่ในชีวิตจริงเราไม่สามารถย้อนกลับได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวใน part นี้ผมอาจจะต้องขออยู่เพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะ part หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันต่อว่าไอ้พวกนั้นเราจะฆ่ายังไงนะครับแล้วก็เราจะตามหารูเจอหรือเปล่าแล้วก็เขาจะอยู่ที่นี่ไหมแต่สรุปผมว่าไม่น่าจะอยู่นะครับก็โอเคเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะก็สำหรับ part นี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ